สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับบ่นกันมาค่อนข้างมากนะครับสำหรับปัญหาราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นนะครับแบบขั้นบันได ดีเซลก็ ปรับไปที่35 บาทตามที่มีการแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดิม อยู่ประมาณลิตรละ30 นิดๆนะครับหลังจากนั้นก็มีการประกาศปรับขึ้น จะไปแตะอยู่ที่ประมาณ35 บาทแล้วก็ลักษณะของการปรับจะปรับไป เป็นแบบขั้นบันไดนะครับขึ้นทีละบาทนะครับ33 34 35 ได้2วันแล้วนะฮะเมื่อวานผมลองไปเติมนะครับ500ได้14 ลิตรวันก่อนลองเติม นะครับ เต็มถัง ได้ ประมาณเกือบ 1,800 บาทก็เพิ่มขึ้นนะฮะ หลายคนก็บ่นกันมาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็บ่นไปจนถึงรัฐบาลนะครับแต่ว่า อยากจะอธิบายอย่างนี้นิดนึงครับ กรณีเรื่องของน้ำมันขึ้นเนี่ยตอนนี้ เราก็เข้าใจนะครับว่าด้วยเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงผลพวงจากสงครามที่เกิดขึ้น แต่แนะนำฮะ สำหรับกรณีคนที่อยู่ในเมืองนะครับกรณีที่อยู่ในเมืองนะครับถ้าเป็นไปได้แนะนำนะฮะ ถ้าเป็นไปได้อย่างกทมเนี่ย เรา ลองหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนนะครับรถส่วนตัวจอดไว้บ้านก่อนนะครับมันอาจจะไม่สะดวกสบายมากแต่ลองหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชน หรือคนที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับในตัวเมืองเนี่ยฮะ ลองหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนหรือถ้าเป็นไปได้ถ้าอยู่ตามตลาดอะไรลองใช้จักรยานน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นที่สำคัญถ้าอยู่ในต่างจังหวัดนะฮะใช้จักรยานเนี่ยก็ยังได้ออกกำลังกายด้วยอันนี้เป็นวิธีทางเลือกนะครับแนะนำกันไว้ส่วนใครจะใช้ไม่ใช้อันนี้เราบังคับไม่ได้นะฮะแต่ว่าเป็นวิธีทางเลือก มาถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นวงกว้างนิดหนึ่งนะครับสำหรับราคาน้ำมันที่ปรับขึ้น นะครับในส่วนของกลุ่ม ประมงพาณิชย์ ก็เริ่มหึ่มๆแล้วนะฮะเพราะว่าราคาน้ำมัน ปรับมาอยู่ที่35 บาทตามที่มีการแจ้งไว้จริงแต่มันมีข่าวออกมาว่าถ้าปรับไปถึงเพดานปรับเพดาน ราคาน้ำมันไปถึง38 บาทผลกระทบจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลสุขเจริญคณาครับประธานสมาคมนายกสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยฮะ ไลน์คอเข้ามาเดี๋ยวบ่ายนี้จะไปพบรัฐมนตรีด้วยสวัสดีครับ คุณมงคลฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เสกสมครับสวัสดีครับ
ครับ หึ่มกันมา พักใหญ่พอสมควรในที่สุดตอนนี้ราคาน้ำมันปรับไปถึง35 บาทแล้วก็มีข่าวออกมาอีกถ้าสมมติมันปรับเพดานไปถึง38 บาทนี่เรา จะทำยังไงกันฮะ
ถ้าไปถึงขนาดนั้นก็คงเรือมันคงต้องจอดทั้งประเทศนะครับแต่เราไม่ได้ไปประท้วงรัฐบาลนะแต่เพียงว่าเราทำการมงต่อไม่ได้เพราะว่าต้นทุนตอนนี้33 34เนี่ยตอนนี้ต้องเรียนว่าทางเราก็อ่านในไลน์นายกตั้ง22จังหวัดเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า มันมีปัญหาทุกจังหวัดเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วซึ่งอันเนี้ยเราดูจากไอ้การที่เขาพูดคุยกันในไลน์ ของนายกทั้ง22จังหวัดเราก็เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ไหวจริงเพราะว่าเท่าว่าตอนนี้34บาทเนี่ยเราก็ยังขาดทุนเลยแล้วถ้าเป็น38เนี่ยโอ้มันขาดทุนหนักเลยนะครับแล้วต้นทุนน้ำมันของเราเนี่ย 60% นะ 60% มันทำยังไงคุณเสกมันทำต่อไม่ได้อะมันไปไม่ได้อะจะทำยังไง
ครับ
ตอนนี้มันจะมีก็มีคนที่มีกำลังนิดนึงมีทุนยาวหน่อยก็ยังเหลืออยู่ก็คงจะไปต่อได้บางส่วนนะบางส่วนก็
ครับ
10 20% 30% อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยผมเชื่อว่า 70% มันไปไม่ได้
ครับครับ กรณีของรัฐที่ออกมาช่วยเหลือเรื่องน้ำมันเขียวกับภาคการประมงอันนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
อ๋อยังมีครับแต่ตอนนี้น้ำมันเขียวถูกไอ้แพงกว่าน้ำมันฝั่งเพราะว่าตอนนี้ต้องเรียนด้วยว่าตอนนี้รัฐบาลเขาประกันราคาน้ำมันไว้ทั้งบนฝั่งทั้งหมดอ่ะก็คือว่าเขาอุ้มทั้งหมดอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปตอนนี้ต้องเห็นใจรัฐบาลนะครับเพราะว่าเขาอุ้มเยอะมากเพราะว่าถ้าเขาไม่อุ้มเนี่ยผมเชื่อว่าแพงกว่านี้อีกเป็น10
อ๋อ
บาทนะแต่ตอนนี้ถ้าว่าน้ำมันเขียวเองก็ไม่มีใช้เพราะว่าน้ำมันเขียวแพงกว่า บนฝั่งก็เลยไม่มีน้ำมันเขียวแต่ตอนนี้เราต้องลงน้ำมันฝั่งประเด็นปัญหาก็คือว่า มันต้องจ่ายตังก่อน
อืม
ชาวมงก็ไม่มีตังแล้วตอนนี้ก็ ก็ออกไม่ได้ไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์ก็ไปลงน้ำมันไม่ได้ก็ออกไม่ได้อยู่ดีก็กลายเป็นปัญหานะแล้วตอนนี้ปัญหาราคาสัตว์น้ำก็ไม่ได้สูงขึ้นตามราคาน้ำมัน
ครับ ครับ อืม
มันทำให้ต้นทุนกับรายได้ของเราไม่สอดคล้องนะตรงนี้เราต้องเรียนว่าเราก็เห็นใจรัฐบาลแต่เราก็ไม่คิดจะไปประท้วงอะไรเพราะว่าเราในประเด็นนี้มันเป็นปัญหาระดับโลกซ่งเราก็เรียนว่า
ครับ อืมึ
ปัญหาเนี้ย รัฐบาลตอนนี้ก็ทำถูกอยู่นะก็คือประกันราคาไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้ปัญหาเงินเฟ้อสูงขึ้นราคาสินค้ามันสูงขึ้นไปมากกว่านี้
อืม อืม
แต่ประเด็นก็คือว่าท่านต้องไปดูโครงสร้างของน้ำมันจากที่ฟังข่าวเนี่ยอะไรค่าการกลั่นมันแพงไปต้อง 6-7 บาทอย่างเงี้ย
ครับ
นะมันสูงเกินไปอย่างเงี้ยที่ดูจาก
อืม
การข่าวนะ
ครับ
ถ้าเราลดอีกสัก 6-7 บาทเนี่ยโอ้สบายเลยนะถ้าค่าการกลั่นคือบริษัทกลั่นน้ำมันเนี่ย4บริษัทเท่านั้นเองที่ถ้าลดค่าการกลั่นลงมาเนี่ยเท่ากับว่าของปีที่แล้วค่าการกลั่นไม่ถึง1เหรียญแต่ตอนนี้8เหรียญกว่า8 เหรียญ50เนี่ยถ้าว่าค่าการกลั่นมันแพงไป7บาท7บาทกว่าถูกไหมฮะถ้าค่าการกลั่นไปยืนอยู่ที่บาทกว่าๆเนี่ยมันก็ลดได้ถึงขนาด7บาท7บาทเนี่ยประชาชนก็น่าจะพอรับได้นะในส่วนนี้แล้วรัฐบาลก็ประกันฟิกไว้อย่างนี้เราก็ถือว่า
อืม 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 อืม
มันก็จะทำให้สภาพเศรษฐกิจในประเทศเราไม่กระทบ
ครับ
ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันที่เราอยากได้ใช้ก็คือน้ำมันเหลืองจากมาเลเซีย
อืม
นะถ้าเป็นไม่ได้นะรัฐบาลสนับสนุนได้ไหมล่ะว่าให้น้ำมันมาเลเซียเข้ามาขายในพื้นที่บ้านเราอ่ะ
อืม อืม ในมุมมองภาคประมงมองว่าถ้าสมมติราคาน้ำมันจะขยับอีกสักนิดหน่อยเนี่ยเรามองว่าจุดตรงไหนคือจุดสมดุลหรือจุดกึ่งกลางที่คนทำประมงน่าจะรับได้ฮะ
คือผมเชื่อว่าเขาไม่ได้นั่นหรอกครับเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆขยับขึ้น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 ซึ่งนั้นเนี้ยเขาขยับแบบเนียนๆไงขึ้นขึ้นละทีละบาททีละบาทมันก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอกนะมันก็ไปมันเรื่อยไปบาทบาทนี่เขาขึ้นตั้งแต่30มาขึ้นมา35แล้ว
อืม อ่าใช่
ซึ่งเราก็ร้องกันมาตลอดแต่เพียงว่ามันค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ยังพยายามที่
ปรับตัวได้
มันก็จะพยายามปรับตัวกันอยู่นะอย่างยกตัวอย่างรอบนี้เขาบอกว่า
อืม
ประมาณ35ใช่ไหมฮะ
อืม
ถึงสิ้นเดือนนี้ก็ยังมีเวลาตั้ง15วันแต่ฝากเขาจะขยับไป38ก็อาจใช้เวลาเป็นเดือนมันก็
อืม
ถูๆไถๆไปนะผมเชื่อแต่อย่าหักพระฮะอย่าหักด้ามพระด้วยเก่าคือขึ้นตูมเลย38นี่จบเลยจบชีวิตเลย
อืม อืม ครับสมมติถ้าจำเป็นต้องถึง38หรือขยับเพดานราคาขึ้นไปถึง40สมมตินะฮะสมมติอันนี้เราพอรับได้ไหมแต่แบบไม่ได้ก้าวก็ไม่ได้ทีเดียวนะค่อยๆขยับขึ้นไปถ้าจำเป็น ครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ คุณเราพยายามติดต่อนะครับพอดี หลุดไปนะครับ มาแล้ว คุณมงคลฮะ ยังอยู่ไหมครับ
เขาจะขยับขึ้นเท่าไหร่เราไม่รู้หรอกเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเขาก็ใช้ยุทธศาสตร์ในการค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นสินค้าเนี่ยมันก็ไม่ขยับตัวมากนะมันก็เพราะว่าถ้าสินค้าราคาขยับขึ้นไปมากสินค้าเขาก็ขายไม่ได้ นะตรงนี้รัฐบาลเขาก็ใช้ยุทธศาสตร์สูตรแล้วค่อยๆขยับจริง50 ตังค์บาทหนึ่งเนี่ยมัน เดินถูกทางแล้วนะแต่เพียงว่าอย่าขยับจริงแรงๆนะขยับจริงแรงๆเนี่ยจริงๆขยับจริง50 ตังค์50 ตังค์จะดีกว่าขยับทีละบาท
ครับ
นะ
พรุ่งนี้ทราบว่า
ม
พรุ่งนี้ทราบว่า
ันจะรู้สึกว่า
จะเข้าพบนายกรัฐมนตรีมีเรื่องอะไรที่จะต้องหารือเป็นพิเศษไหมฮะ
อ๋อเราก็จะมีปัญหาที่เราเคย เรียกร้องให้ท่านนายกแก้ไขเมื่อปี 63 ที่ท่านมาพบเราที่สมาคมประมงประเทศไทยแล้วก็ไปติดตามในเรื่องที่เราเคยหารือกับท่านไว้ในประเด็นปัญหาต่างๆอันนี้ท่านก็เคยรับปากว่าจะมีคณะทำงานแก้ไขปัญหาเนี่ยแต่ตอนนี้เราก็ มีหลายๆเรื่องที่เรายังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะว่าเนื่องจากว่า มีเขาเรียกว่ามี คณะทำงานมันเยอะเกินไปนะ
อืม
ซึ่งปัญหาเนี่ย2 ปีที่ผ่านมามันไม่ได้แก้เลย
อืม
เพราะเขาเรียกว่าในคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติเนี่ยไป มีคณะอนุกรรมการ1อนุกรรมการ2อนุกรรมการ3และในอนุกรรมการยังไปตั้งคณะทำงานนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมันทำให้ปัญหาเยอะไปหมดเลยก็คือว่า หน่วยที่จะมายุ่งกับชาวประมงมันมากเกินไป นะแทนที่จะเป็นให้หน่วยประจำเนี่ยเขาจัดการเนี่ยมันเลยทำอะไรไม่ได้ในปัญหาพอเราเสนอเข้ากรมประมงกรมประมงต้องไปผ่านอนุ3อนุ 2อนุ1กว่าจะไปถึง
อืม
พออนุนั้นไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านแล้วจบตีตก
อืม
มันก็คือกลายเป็นว่า ระดับ แก้ไขปัญหามันแก้ไม่ได้ก็คือ2 ปีที่ผ่านมามันแก้ไม่ได้เลยเรายื่นเสนออะไรไปมันแก้ไม่ได้ทั้งหมดอ่ะเท่าว่า2
อืม
ปีที่ผ่านมาตั้งปี62เนี่ยไม่ได้แก้อะไรเลยนะวันที่นายกมาพบเราเนี่ยก็คือได้ท่านให้ของขวัญเราหน่อยก็คือว่าไอ้เงินกู้อันนั้นต้องขอบคุณท่านนายกจริงๆถ้าไม่ได้นายกก็เงินกู้ก็ไม่ออกนะแต่ตอนนั้นก็เรียนว่าในข้อปัญหาอุปสรรคที่มันยังอยู่เนี่ย
อืม อืม
นะมันยังอยู่เยอะมากแล้วเราก็เรียกร้องไปหน่วยงานต่างๆนะก็หน่วยกรมประมงเองก็ทำขึ้นไปพอเขาเรียกอนุกรรมการ3ต้องไปผ่าน
อืม
เสร็จต้องไปผ่านอนุ2อนุ2ต้องไปขออนุมัติอนุ1โอ้โห เละเลยเละเลยแล้วก็ไปผ่านแล้วต้องไปขออนุมัตินโยบายประมงแห่งชาติอีก
คือคุณมงคลกำลังจะบอกว่าปัญหาที่เราเสนอเข้าไปเนี่ยคือแทนที่มันจะจบที่สมมติง่ายๆตัวที่อธิบดีหรือบอร์ดของกรมประมงกลายเป็นว่ามันต้องไปมีคณะกรรมการหลายชั้นซึ่งแต่ละชั้นมันก็ความเห็นไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ถูกถูก ถูก ถูกก็คือกรมประมงมันมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วแล้วปัญหาอะไรที่มันแก้ได้มันก็แก้
อืม อืม
ไม่ใช่ว่ากรมประมงแก้แล้วบอกเฮ้ยจะต้องผิดอะไรต่ออะไรซึ่งกรมประมงก็ไม่ทำอยู่แล้วเพราะก็นโยบายก็มีชัดอยู่แล้วว่าอย่าไปให้ผิดหลักการของ IUU ถูกไหม
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้แก้ได้ผิดหลักการ IUU อยู่แล้วแต่ประเด็นปัญหาที่ มันยุบยิบหยุมหยิมต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยเราก็บอกให้แก้เพราะว่าไม่นั้นเนี่ยไม่แก้เนี่ยชาวประมงมันก็ตายกันหมดยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะคุณเสกนะเนี่ยชาวประมงไปขอใบอนุญาตเนี่ย ไปขอใบอนุญาตได้แล้วนะนี่น่าสงสารมากเลยนะขอใบอนุญาตได้แต่ไม่มีตังค์จ่าย ไม่มีเงินจ่ายนะเรือประมาณ9ลำ10ลำไม่มีเงินจ่ายค่าใบอนุญาตประมาณ17,000 18,000หรือเท่าไหร่เนี่ยประมาณนั้นนะต่อลำเท่านั้นแหละครับเขาไม่มีเงินจ่ายตามกำหนดเวลาถูกยึด
อืม
ไม่ออกใบอนุญาตไม่ได้เพราะว่าในกฎหมายมันไปเขียนไว้อย่างนั้น
อืม
ทำให้เกิดปัญหาคือกรมประมงอะไรก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็เลยตรงเนี้ยมันเป็นกฎหมายลูกซึ่งแก้ได้
อืม
ถูกไหมฮะอันนี้ก็ไม่ยอมคุยกับเราไม่ยอมทำอีกอย่างหนึ่งนะเรือประมงที่เขาต้อง มีการตรวจสุขอนามัยถึงจะขอใบอนุญาตได้ผมถามหน่อยว่าสุขอนามัยนั้นเนี่ยเรือประมงถ้าเขาจะออกทำการประมงเขาต้องได้รับการรับรองสุขอนามัยอยู่แล้วแต่ประเด็นนี้เอามาเป็นเงื่อนไขว่าถ้าสุขอนามัยคุณไม่ผ่านเนี่ยยกตัวอย่างเรือจอดๆอย่างเงี้ย ถ้าตรวจสุขอนามัยไม่ผ่านขอใบอนุญาตไม่ได้คุณเสกที่ดูรอบนี้เนี่ยเรือประมง290กว่าลำเนี่ยขอใบอนุญาตไม่ได้
อืม
ด้วยเงื่อนไขแบบนี้ผมถามว่าเป็นธรรมกับเขาไหมเหมือนกับคุณมีอาชีพอยู่คุณไม่ได้ใบอนุญาตคุณก็จบชีวิตเลย
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่เราจะสะท้อนไปว่ามันเป็นอย่างนี้ยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งง่ายๆเลยนะมีแรงงานที่ใบอนุญาตหมดอายุ
อืม
นะมีใบอนุญาตหมดอายุแค่5วัน
ครับ
นะเกิดเหตุที่จังหวัดข้างเคียงบ้านผมนี่แหละ
อืม
นะเขามีใบอนุญาตตอนเขาแจ้งออกไปเนี่ยใบอนุญาตเขาจะมีอายุแต่พอกลับเข้ามาใบอนุญาตเขาหมดอายุ5วัน ถูกเพิกถอนใบอนุญาตคุณเสกคิดดูแล้วถูกปรับ400,000คุณเสกคิดดูว่าไอ้เคสแบบนี้ถ้าเป็นประชาชนที่
อืม
ให้มีความเป็นธรรมเนี่ยถ้าฟังแล้วรู้สึกเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วมว่าเป็นชาวประมงจะรู้สึกไงยกตัวอย่างอย่างเงี้ยถ้าคุณเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยเรือคุณไม่มีราคาเลยเพราะว่าคุณไม่สามารถประกอบอาชีพได้
อืม
เหมือนกับถูกตัดอาชีพด้วยเงื่อนไขแบบนี้ผมถามว่าอันอย่างเงี้ยมันไม่เป็นธรรมกับชาวประมงที่เราเรียกร้องบอกเฮ้ยเราแก้หน่อยได้ไหมเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าไม่นั้นเนี่ยมันชาวประมงมันตายหมด
อืม อืม
อย่างวันนี้หายไป200กว่าลำจาก 1,600 กว่าลำตอนนี้เหลือ 9,600 ลำหายไปเกือบ
อืม
1,000 ลำแล้วคุณเสก
อืม ครับคือ
แล้วก็จะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆ
ครับครับเดี๋ยวอันนี้ขอถามแทนในฐานะ ก็เข้าใจในบทบาทของกรมประมงกรมประมงเองก็อาจจะมองว่าคือที่ผ่านมามีกฎหมายหรือไม่มีกฎหมายมันก็ทำให้การบังคับใช้กฎหมายไม่ได้เป็นไปแบบ อย่างเป็นรูปธรรมพอมีกฎหมายหรือออกกติกากันมาใหม่พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ในระบบอันเนี้ยเรามองว่ามันอาจจะเป็นระบบที่แบบตึงเกินไปหรือว่า สามารถทำได้แต่ว่าต้องค่อยๆต้อนเข้ามาต้อนเข้ามาเพื่อให้ทุกคนอยู่ในระบบแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกก็คืออยู่ในระบบเราไม่ว่าหรอกแต่เพียงว่าไอ้ระบบเนี่ยเวลาผิดพลาดเล็กน้อยเนี่ยคุณต้องไปลงโทษรุนแรงขนาดนี้
อืม อืม
ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยผิดพลาดแบบนี้คุณเยอะเพิกถอนใบอนุญาตเขาเนี่ยมันเป็นธรรมไหม
อืม
ยกตัวอย่างการจ่ายเงิน บาค่าใบอนุญาตไม่ตามกำหนดเวลาเนี่ยคุณก็ยื่นให้ไม่ได้คุณไม่ออกใบอนุญาตจบแล้วต้องรอ2
อืม
ปีนะ
อืม
2 ปีแล้วได้ไม่ได้ใบอนุญาตเดิมด้วยผมจะบอกง่ายนะเรื่องสุขอนามัยไม่ผ่านเนี่ยนะเพราะไม่ผ่านนี่คุณจบเลยรอบนี้แล้วรอบหน้าคุณขอใบอนุญาตใหม่เนี่ยคุณไม่ได้ใบอนุญาตเดิมนะไม่ได้ใบอนุญาตเดิมอันนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องพูดคุยว่ามันจะแก้กันยังไงเพราะไม่นั้นเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้เรื่องที่ ไปทำให้อาชีพเขาเนี่ยเดือดร้อนเนี่ยคุณจะแก้ไงชาวบ้านนะกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้หนึ่งอาชีพเนี่ยนะก็ใช้เวลา30
อืม
ปี40 ปีแต่คุณยกเลิกอาชีพเขาภายในพริบตาเนี่ยผมถามว่ามันเป็นธรรมกับเขาไหม
อืม
ถูกไหมอันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องเรียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าอย่างเงี้ยกฎหมายเนี่ยมันมีปัญหา
อืม อืม
เราบอกไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วว่ามันมีปัญหาทำไมไอ้ชาวประมงทั้งประเทศบอกประกาศขายเรือทั้งหมดว่ามันทำไม่ได้
อืม
เกิดผิดพลาดเนี่ยขนาดผมเองเนี่ยยังเป็นห่วงเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดลูกน้องมีปัญหาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวรอประสานอีกรอบนะฮะกำลัง ข้อมูลกำลังชัดนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้ทางสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยโดยคุณมงคลสุขเจริญคณาเนี่ยฮะแล้วก็
โทรศัพท์เข้าลิงก์หลุดเลยก็คือว่าเวลาถ้าลูกน้องมันมีปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้เราหมดอาชีพทันทีได้เหมือนกันอันนี้มันเป็นอันตรายนะมากเลยเราถึงอยากจะเรียกร้องว่าจะต้องแก้ยังไงเพราะไม่นั้นเนี่ยเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยคนหมดอาชีพโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยแล้วเนี่ยมันก็เป็นผลของกฎหมายและกฎหมายลูกนะที่มันเกิดขึ้นเราอยากจะวิงวอนขอร้องว่า
ครับ ครับ
ขอความเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีว่า ท่านช่วย เอาคนที่แบบ มารับฟังจริงๆแล้วมานั่งคุยกันนะผมไม่ได้เรียกร้องว่าจะต้องแก้ทันทีไม่ได้เราเรียกร้องว่ามานั่งคุยกัน
อืม ครับ
ท่านนายก มอบใครก็ได้ที่ท่านไว้วางใจมานั่งเป็นประธานแล้วเรามาพูดคุยกันว่าเอ้ยเราแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่ได้เพื่อตัวเราเองนะเพื่อประเทศชาติเพราะถ้าชาวประมงไม่มีเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
ความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมันก็จะหมดไป
อืม
นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าความมั่นคงอาหาร ในประเทศไทยจะหมดสิ้นแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่มันกำลังจะเป็นแล้วถ้าอาชีพประมงไทยที่เราหล่อเลี้ยงประชาชนคนไทยเนี่ย
ครับ ครับ
60-70 ล้านคนเนี่ย
ครับ
มันต้องหมดไปเนี่ยผมเรียนว่าท่านก็อาจจะต้องกินบริโภคอาหารต่างประเทศซึ่งถ้าเราไม่มีของประเทศไทยค้ำราคาไว้อยู่แต่นี้เขาจะส่งเข้ามาราคาเท่าไหร่ก็ได้เหมือนน้ำมันอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะเราก็จะตายอย่างเดียวแต่ตอนนี้เรามีชาวมงที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ใน
อืม อืม
60-70 ล้านคนรวมทั้งเราสามารถดูแลนักท่องเที่ยวได้อีกไม่ต่ำกว่า
ครับ
20-30 ล้านคนผมถามว่าอย่างเงี้ยนะชาวประมงเนี่ยคือต้นน้ำนะของประเทศ
อืม
ก็ลักษณะเดียวกับชาวนาชาวไร่เนี่ยแหละครับ
อืม
ถ้ารัฐยังมองว่าชาวมงเป็นผู้ร้ายเนี่ยมันก็จบชีวิตนะก็ฝากไว้ครับ
ครับ ครับครับมีเรื่องอะไรที่จะหารือกับนายกรัฐมนตรีเป็นพิเศษสำหรับวันพรุ่งนี้ไหมฮะ
ก็จะมีในส่วนของเรื่องการขอความช่วยเหลือในเรื่องกฎหมายการเยียวยานะครับในส่วนของเรื่อง ผลกระทบต่างๆนะรวมทั้งการซื้อเรือคืนนะครับแล้วก็มีการ โต้แย้งในประเด็นของ NGO ที่มากล่าวหา
อืม
อาชีพประมงไทยเราเนี่ย EJF เนี่ยที่ไปพบรองนายกเนี่ยซึ่งที่ไปข้อเสนอของเขาเนี่ยเท่ากับว่าทำลายอาชีพประมงไทยทั้งหมดเลยนะครับ
อืม อืม
ผมเรียนอย่างนี้ว่าเขามาเสนอยกเลิกอวนลากเนี่ยนะผมถามหน่อยว่า ประเทศอื่นๆไม่มีอวนลากเลยใช่ไหมแล้วถามว่า EJF เนี่ยคุณสามารถไปแทรกแซงประเทศอื่นๆได้ขนาดนั้นใช่เหรอในการ
อืม
กำหนดนโยบายของแต่ละประเทศถูกไหมแล้วประเทศเราเนี่ยมันมี2เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือพาณิชย์ที่หล่อเลี้ยงประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็คืออวนลากกับอวนล้อม ซึ่งอวนลากเนี่ยนะคุณเสกรู้จักตลาดทะเลไทยไหมครับ
อืมอืมครับ
ตลาดปลาแม่กลองเนี่ย2ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเราเนี่ยนะรับสินค้าที่มาจากอวนลาก
อา
99% นะครับ
อืม
นะอันนี้ต้องเรียนว่าถ้าคุณยกเลิกอวนลากเนี่ยตลาดทะเลไทยตลาดปลาแม่กลองอุตสาหกรรมต่อเนื่องมหาชัยทั้งหมดเนี่ยต้องปิดโรงงานทั้งหมดครับ
อืม อืม อืม
นะขอให้รู้ด้วยเพราะไม่นั้นเนี่ยซีซัวส่งเดชเนี่ยก็กลายเป็นว่าไอ NGO อะไรที่ไปเพ้อเจ้อนะเอาข้อมูลที่อันเป็นบิดเบือนเนี่ย
อืม
มาพูด มาโยงแบบนี้แล้วถ้าเกิดรัฐบาลเราไปรับลูกมาเงี้ยมันเกิดความเสียหายต่ออาชีพประมงซึ่งผมยอมรับไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
นะผมก็จะออกแถลงการตอบโต้ไปว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณสามารถไปแทรกแซงรัฐบาลอังกฤษคุณได้ไหมที่สำนักงานคุณตั้งอยู่เนี่ยนะแล้วก็ประเทศอื่นๆในโลกที่คุณสามารถไปแทรกแซงได้ไหม
อืม อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ในแนวของทิศทางแบบนี้เนี่ยเขาไม่ทำกันหรอกครับว่าเอ้ย เองต้องไปยกเลิกอาชีพนั้นอาชีพนี้ไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับ
อืม
นะ NGO ระดับแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่หรอกครับ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่คุณนำเสนอในข้อมูลก็บิดเบือนทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรามีประเทศเราประเทศเดียวที่มีอวนลากคุณก็ไปดูทั้งโลกมันก็มีจีนก็มีนะกัมพูชาก็มี พม่าก็มีอาเซียนเนี่ยเรามีก็เราก็มีเกือบทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วถามว่าทำไมต้องเอามาเล่นงานแต่ประเทศไทยอย่างเดียวผมถามหน่อยว่า
อืม
มันมีสิทธิ์อะไรคุณมีสิทธิ์อะไร
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็สิ่งที่เราจะไปนำเสนอว่าสิ่งต่างๆที่เขาให้มาข้อมูลมาเนี่ยมันบิดเบือนทั้งนั้น
อืม
นะมันไม่จริงเป็นความจริง
ครับ
แต่ถ้ารัฐบาลจะทำนะก็ไม่เป็นไรรัฐบาลก็รับไปก็คือคุณก็มาซื้อเรือออกจากระบบไปให้หมดไม่เป็นไรเรายินดีขายอยู่แล้ว
ครับ
นะแต่อาชีพคนไทยและประชาชนคนไทยคุณจะขาดแคลนอาหารทะเลอย่างรุนแรงที่สุด
ผู้ ครับ
ตั้งแต่มีประเทศไทยมา
ครับพรุ่งนี้เข้าพบกี่โมงนะฮะ
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย
ครับ
ฮะ ก็จะนำเรียนท่านนายกไปนะครับว่าเราก็จะพูดความจริงเราไม่มีพูดความเท็จผมเป็นคนนิสัยแบบ
อืม
พูดจริงทำจริงแล้วก็ไม่เคยพูดเท็จนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทำอะไรก็คือตรงไปตรงมา
อืม
ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองเราก็สู้เพื่อพี่น้องชาวประมงทั้ง22จังหวัดให้เขาสามารถประกอบอาชีพได้
ครับ อืม
โดยที่เขาจะได้ไม่เดือดร้อนเพราะไม่นั้นเนี่ยตอนนี้เขาเดือดร้อนกันทั้ง22จังหวัดเราเองเนี่ยเราอยากจะเชิญนายกลงพื้นที่
อืม ครับ
ไปกับเราเลยไปเลยไม่ต้องไปมีคนไปห้อมล้อมไปสร้างภาพว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะไปกับเราเองเลยนะรับรองคนรักนายกแน่ถ้านายกลง
อืม อืม ครับ อืม อืม
นะ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวพบภารกิจพบนายกเสร็จเราขอติดตามรายละเอียดสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ
ได้ครับครับคุณเสกครับ
ครับครับครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับคุณมงคลสุขเจริญคณานะครับนายกสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะฮะจะเข้าพบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อหารือ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำประมงนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณมงคลบอกไป2 ปี ยื่นเรื่องไปให้หน่วยงานตรวจสอบแต่กลายเป็นว่าไม่ได้รับการแก้ไข ก็เลยจำเป็นที่ต้องทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอเข้าพบนะครับแล้วก็ไปชี้แจงรายละเอียดต่างๆว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น เขากลุ่มประมงเองเนี่ยยื่นเรื่องไปแล้วและมันไม่ได้รับการแก้ไขอย่างไรเรื่องไหนที่จะต้องขอให้มีการแก้ ปัญหาเป็นพิเศษ รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากราคาน้ำมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามดูนะครับหลังจากที่เข้าพบนายกรัฐมนตรี ในช่วงบ่ายของสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยนะครับมีหนึ่งเรื่องฮะที่เราตามกันมา กรณีเรื่องของการจับปืนแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องการจับปืนนะฮะ ไปดูที่นี่นิดนึงครับสมุทรสาครฮะ สมุทรสาครเมื่อวานมีการ แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีคำสั่ง ให้นายแพทย์อนุกูลไทยถานันนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีที่โรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะครับคุณผู้ชม เป็นโรงพยาบาลศูนย์ นะฮะแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ส่วนผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีให้ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์และผอ.โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสมุทรสาคร คือการย้ายครั้งนี้นะครับเป็นการย้ายนอกฤดูจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับคนในวงการแพทย์รู้ดีนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่กรณีเรื่องของการย้ายผอ.โรงพยาบาลสมุทรสาครไปโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยก็เลยทำให้ขวัญและกำลังใจของบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสมุทรสาครเนี่ย เริ่มไม่ค่อยดีนะครับคือเอาจริงๆต้องยอมรับนะฮะว่าผอ.อนุกูลเนี่ยเป็นผอ.โรงพยาบาลสมุทรสาครที่บุคลากรทางการแพทย์ที่นั่นรักมาก เพราะอะไรเพราะว่าผอ.อนุกูลนะครับถ้าใคร จำได้ช่วงเกิดโควิด -19 ที่ สมุทรสาครนะฮะแล้วโรงพยาบาลสมุทรสาครคือสถานที่หลักณขณะนั้นนะครับสำหรับการรักษาผู้ป่วย แล้วช่วงที่ คนป่วยล้นโรงพยาบาลล้นเตียงออกมาด้านนอกโรงพยาบาลเนี่ยผอ.อนุกูลก็เป็นคนจัดการ ช่วยเจ้าหน้าที่จัดการเพื่อแก้ปัญหานะครับ จะให้ไปรักษาที่อื่นก็ไม่ได้เพราะว่าตามจรรยาบรรณของแพทย์เนี่ยไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับผอ.ก็เป็นคนดำเนินการจัดการแล้วก็ร่วม วางแผนการบริหาร รักษาผู้ติดเชื้อโควิดทั้งคนไทยทั้งแรงงานต่างด้าว ที่สมุทรสาครช่วงนั้นจนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ มันก็เลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์ที่นั่นรักมากนะฮะ ค่ำไหนนอนนั่นก็นอนกันนะครับถ้างานไม่จบผอ.ก็ไม่กลับ แล้วที่สำคัญผอ.เป็นคนที่ทำให้โรงพยาบาลสมุทรสาคร กลับมามีรายได้เงินสะสมเยอะมากนี่นะครับ มันก็เลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสมุทรสาครเนี่ย ก็อดใจหายไม่ได้ นะฮะว่าคนดีๆต้องไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้เป็นวิถีของราชการนะครับแต่ว่านี่ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าราชการแสดงออกมาว่าคือจริงๆแล้วถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะอยากให้ถามข้าราชการชั้นผู้น้อยด้วยนะครับเพราะว่าคือการอยู่กับคนเยอะๆเนี่ยเวลาคนคนหนึ่งที่เป็น สิ่งที่ คนส่วนมากเคารพรัก ต้องไป โดยที่กระทันหันเนี่ยมัน ก็ ทำให้คนหวั่นไหวเหมือนกัน แต่ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นลองไป search ดูนะฮะ search คำว่าโรงพยาบาลราชบุรีนะครับคุณก็จะทราบทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็อันนี้เป็นเรื่องภายในที่เกิดขึ้นในกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอบให้เคลียร์วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอา เสียอีก เอามีคนอยู่ พี่ครับ อื้อหือ อะไรอ่ะ